เปลี่ยนนายกคนใหม่แล้ว รู้สึกสิ้นหวังกับประเทศไทยมากๆเลยค่ะอาจารย์ดาทำยังไงดีคะ ดาอยากจะบอกทุกคนนะ ไม่ว่าเศรษฐกิจการเมืองนายกของประเทศไทยนี้มันจะเป็นอย่างไร ก็ไม่ได้เกี่ยวกับความสุขของใจเรานะ พูดคำนี้มีหลายคนอาจจะรู้สึก เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง ก็ประเทศชาติมันต้องขึ้นกับการเมืองไม่ต้องขึ้นกับนายกสิโน่นนี่นี่นั่น ใจเย็นๆฟังดาก่อน ทำไมดาถึงพูดแบบนี้รู้ไหม ทุกคนลองย้อนประวัติศาสตร์ไปก็ได้100 กว่าปีมาแล้วอะที่เศรษฐกิจ นายกการเมืองเป็นแบบนี้ และทุกคนเชื่อไหมว่าคนรวย จนลง คนจนรวยขึ้น มันเป็นอย่างนี้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆ ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมขึ้นอยู่กับจิตใจของเรา ถ้าทุกคนน่ะมีจิตใจที่มีความสุข เงินเขาชอบอยู่กับคนที่มีความสุขค่ะ เงินเขาชอบมาหาคนที่นึกถึงเขาบ่อยๆถ้าพวกเราเปลี่ยนจิตใจให้อยู่กับสิ่งที่เราต้องการนึกถึงสิ่งที่เราต้องการบ่อยๆเดี๋ยวงานเงินคนดีๆสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ดาอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนตัวดาเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ยึดมั่นโอ้โหยึดติดเรื่องการเมืองแล้วก็ค่อนข้างเครียดมากถามว่าทุกวันนี้ยังดูการเมืองอยู่ไหมดูแต่ให้ฟังข่าวสารด้วยการที่รับรู้แต่เราไม่ต้องรับไว้ค่ะ ถ้าฟังแล้วใจรู้สึกสบายขึ้นแต่รู้สึกว่ายังไม่สบายสุดดาจะบอกว่าดามีคอร์สนะคะที่จะทำสาธารณกุศลไม่มีค่าใช้จ่ายและอยากจะ support ทุกคนนะคะวันที่ 25 สิงหานี้รวมไปถึงทุกวันอาทิตย์ของสิ้นเดือนคอร์ส Wonderful Space พื้นที่ปลอดภัยฮีลใจให้พลังบวกให้ดาได้ฮีลใจทุกคนนะคะสนใจดูรายละเอียดหน้า TikTok ได้เลย